ค่ะวันนี้อยู่กับช่อง camint ที วี Channel นะคะวันนี้เล่นมา เล่น Among Us <laughs> วันนี้มีเพื่อนๆกี่คนนะคะ
คนเดียว
คนเดียว คนเดียวค่ะ
มึงอย่ามาถาม เล่นอาวี
<laughs> อันนี้รอเพื่อนเล่นเซิร์ฟไหนดีน่ะ ทุกคนคะตอนนี้เราเข้าห้องแล้วนะคะ นี่ไงเรามีเพื่อนก็คือคนไหนวะ นี่ไงค่ะช่องนี้นะคะ ฝากติดตามช่อง โดย อนันต์นาวานะคะ ทำไมนานเข้าจังเลยวะ รอ
เออพอดีเลย
เข้ามาแล้วนะคะ ตอนนี้เผื่อจะได้ ห้องแต่ละห้อง
จากไป
อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึง นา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 ไม่
โอ้ขนาดนั้นไม่รบกวนไม่นิดหรอก
นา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 ไม่
ไม่นิดเลย
นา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 ไม่
เออ
ฮ่า
เออเอะเอะ
การกินอามไอนามันยา
ไปไปไป ไป
โอ
ซึ่งโอ้ รอบกูหาตีใช่ไหม
อู้เข้าแล้วนะคะ
เอ้ยมันถึงแล้ว
แม่งเข้าแล้วทำไม เฮ้ย เข้ามา what เข้ามา
ไอ้จำนวนมันแหลกค่ะหกคนจะเป็นเจ็ดคนวะ นะ อืมฮะ
อนานาว่า
หก นี่หกคน
<laughs> ใครเป็นเจ้าของห้องทำไมไม่เข้าวะ
มีหกคนมีหกคนแบกวิ่งกินแอเรีย
เข้าทำไม เขาบอกสตาร์ทแล้วนะ
สตาร์ทรถ
สตาร์ทรถเลย
สตาร์ทรถ
ไปแล้ว
เจ้านี้วิ่งมาทำไมเจ้านี้เจ้านี้
นานจริงเลยวะ อนานาว่าเป็นฆาตกรนะคะดูอยากอยู่ใกล้เขาเลย
ไม่ได้เป็นนะคะไม่ได้เป็นค่ะถ้าไม่เชื่อนะคะไปกดติดตามเราก่อน <laughs> อยากให้เราไม่เป็นนะคะก็แค่ไปกดติดตามเราให้ถึงสองร้อยให้ผู้ชายเท่านั้นเอง
หืม <laughs> เฮ้ยกลัว
กลัวใครฮะ
กลัวนานาว่า
นานาว่าไม่เคยค้าใคร อานานาว่าอยู่ในห้องแอดมินสามคน
ทำคิด แอดมิน <laughs> ห้องแอดมิน
ในห้องแอดมิน โคโนไอโนหนึ่งเราจะไม่ฆ่าใครนะครับทุกคนเพื่อแบบ ถ้าเราฆ่าใครปุ๊บเขาก็จะรู้นะดิ
เฮ้ย เฮ้ยเปิดประตูไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวเราปิดประตูก่อนนะครับทุกคน
เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนคะ
โอ้ยมันจะมุดท่อทุกคนเราไม่ได้เป็นเห็นไหมสีขาวมันจะมุดท่อ
ดูจ้องวงจรก่อน เว้ย
กูเจอ
เว้ยเจอศพ
กูเจอสีส้มสีส้มสีส้มโอ้สีส้ม
ฉันจะบทอนานาว่านะคะ
โอ้สีส้ม โอ้สีส้มนะฮะ
เรารู้ว่า
ร่วมมือกันเตะขมิ้นออกค่ะ
<laughs> แบกเขาไปโทษว่าแบก แบก โอเคค่ะ
เพียง
แบก
เพียง เพียง
เออเปลี่ยน
เพียง
ไอ้อย่างนั้นเปลี่ยน แบก
เพียง
แล้วเป็น
เพียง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 
แบกแบก
เพียง
แบก
เพียง
แบกพิง
เพียงเออเพียงก็เสร็จละ
แบ็คแบ็คแบ็ค
เหยียบยอนี่ขมิ้นก็รวด
ไม่ได้รู้
แบ็คแบ็คแบ็ค
แหละ
นี่
แบ็ค
นี่ไง
แบ็คแบ็ค
เอ้า
รวดทำเป็นรวด
ทำไมถึงหลุดวะ ไม่เป็นไร
แบ็คแบ็ค
ดีแล้วเนี่ยดี
แบ็คแบ็ค
พิงพิง
แบก
โอ้
แบ็คกิ้งิ
ว น
แบ็คกิ้ง
โอ้ กูเตะสุออกจากห้องหมดเด้
โอ้นี่ละ นี่ละ
ยังอ่ะ
นี่ละมันคือมันอ่ะ
อืม
เหลือกูทุกตา
เว้ยขนมเอง
เย็ด เค
มีเสียงรบกวนเยอะมากเลยค่ะ
โอ้ เอ๊ะเอ๊ะ
เว้ย ไอ้จวนออกทำไม เหรอ
ตายแล้วหมดแม่งกันรู้กันเบิด
เอาเจอกันจำนี่เอง
โอ้ฟังนี่ก็ดี
ทำแล้ว
ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ บาย ฝากติดตามด้วยนะคะ